สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาอัปเดตบ่อปลาให้ชมกันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราล้างบ่อปลาแล้วก็ย้ายปลากันนะครับ ย้ายปลาดุกมาไว้ในบ่อนี้นะครับ เนี่ยบ่อที่สร้างใหม่ให้ปลาดุกอยู่นะครับ ให้ปลาดุกอยู่นะครับ ยืนดิ จะทำเป็นน้ำตกแบบนี้แหละให้มันกองด้วย กองขี้ปลาดุก นะเห็นไหมปลาดุกมาอยู่ บ่อนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีประมาณห้าหกสิบตัวมั้ง นี่ครับ แต่มีอะไรที่เด็ดกว่านั้นครับ เป็นที่น่าเสียใจมาก เนื่องจากปลาคาร์ฟเขาตายครับตายหมดเลยเหลือสองตัวนี่ ตัวใหญ่ๆนั่นตายหมด นอกน้ำเกิดอาการนอกน้ำเกิดขึ้นนะโอ้เสียดายมาก แต่เราก็ได้ ไปหาน้องๆมาไว้อยู่แทนนะครับสี่ตัวอยู่ข้างในนู่น น้องๆปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟตัวเล็กซื้อมาแทนตัวเก่านะที่มัน ตายไปนะครับ เสียดายดีโอ้ยเลี้ยงมากก็สิใหญ่ได้เป็นปีนะถึงจะโตโตขนาดนั้น เหลือสองตัวนี่ หางยาว
เขียนแล้วเด้อได้ออกอะ เหลือแต่การแก้ไขอะนะเขียนแล้ว
ปลาดุกก็อยู่ในบ่อนี้ไป สาเหตุที่ต้องแยกเพราะว่าปลาดุกมัน ไปกิน กัดกินหางปลาคาร์ฟปลาหางยาวตายไปตัวหนึ่ง ก็เลยแยกออกมา ช่วงแยกก็ จักเห็นแนวใด ตายเลยปลา เสียดายครับเสียใจอยู่ พอสมควรจังหน่อย ไม่เป็นไรก็เลี้ยงใหม่ครับ ก็เลี้ยงปลาไว้ดูนะครับ เลี้ยงปลาไว้ดูไว้ ไปคุยกับปลาเวลาเหงาๆเนาะ <laughs> เวลามานั่งบ่อปลามันจะได้เย็นๆนะครับมีอะไรเครียดๆมันจะได้ร่มเย็นนะ เดี๋ยวก็จะใส่ เดี๋ยวก็จะเอานี่มาใส่ต่อนะครับ เอาถังพักน้ำเนี่ย ถังกรองมาใส่ในบ่อปลาคาร์ฟอีกนะครับ อันนี้ทำให้บ่อปลาดุกก่อน นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีเวลาว่างก็จะมาถ่ายให้ชมกันเด้อครับ อันนี้ก็ทำเองนะใช้อิฐประสานนะครับ ก้อนละ เก้าบาทนะ ทำเป็นสามชั้นแบบนี้นะครับ หนึ่งสองสามแล้วก็ชั้นบน เป็นรองไว้เฉยๆนะฮะ ก็ใส่ผ้าใบ ใช้ผ้าใบนะครับ สองคูณสามเมตร นะครับ ข้างล่างเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเป็นฟิวเจอร์บอร์ด ข้างล่างเราเมื่อก่อนทำเป็นฟิวเจอร์บอร์ด ไม่โอก็เลยเอาผ้าใบแทนแล้วก็ใส่ทำเป็นบ่อแบบนี้ ส่วนฝั่งบ่อปลาดุกข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ เป็นผ้าใบเฉยๆนะฮะ ไม่มีฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แค่เป็นอิฐ บล็อก ใส่อิฐบล็อกนะสอง วางเตียงกันสองชั้น ข้างล่าง ข้างล่างคู่กัน ข้างบนใส่แผ่นก้อนเดียวนะครับ นี่ครับ แข็งแรงอยู่นะ แต่เทปนี่พันไว้ ก็พอได้ครับ แข็งแรงดีอยู่ อันนี้ทำแบบง่ายๆครับ เวลารื้อก็รื้อได้เลยครับ ไม่ต้อง ทำให้เป็นมั่นคงนะ เวลารื้อก็ถอดเก็บ นะครับ เนี่ยปลาคาร์ฟสวยๆ เสียดายตายไป สี่ห้าตัวเลย เอาละครับ พี่น้องก็ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อครับ เดี๋ยว มีอะไรจะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ มาดูปลาดุกและปลาคาร์ฟมันจะโตแค่ไหนนะครับ อ่า มีสองบ่อเย็นๆนะ ช่วงนี้หน้าร้อน อึ๊บ ให้ดูปลาดุกหน่อยสิ ปลาดุกประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยโตประมาณนี้แล้วเนี่ย โตแล้ว โอเค ต้องลาไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ